สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้า ก็จะพบกันหลังหวยออกนะครับ เมื่อนี้นะครับก็ เป็นผล รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกนะครับ ก็ผลก็เป็นจังซี่นะครับ ครับ พบกันหลังหวยออกงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ ผลสลากกินแบ่งของรัฐบาลออกรางวัลที่หนึ่งก็ออก เก้าเก้าเจ็ด หกสองหกนะครับ สำหรับเลขท้ายสองตัวก็ หรือว่าเลขข้างล่างนะครับ เจ็ดแปดนะครับ ก็ออกคืออย่างนี้แหละครับ ก็เป็นแน่นอนครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ข้างบนก็ตัดไปเลข สามตัวก็เป็นหกสองหกนะครับ ข้างล่างก็เจ็ดแปดนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใด ได้ลงทุนได้เลขที่ออกนี่ก็ก็สิโชคดีนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดบ่ ได้ซื้อไปลงทุน หรือส่วนอื่นก็ บ่โชคดีก็บ่เป็นหยังครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมเองก็เหมือนกันนะครับ ตัวมันออกก็บ่มักก็ไปมักตัวมันบ่ออกก็เลยบ่ได้นะครับ ก็เป็นสิล่ะครับ มันก็บ่คือความคิดเฮานะครับ ครับก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ บ่ได้งวดนี้ก็งวดหน้าก็คงสิมีนะครับหม่องผู้เพิ่นฝันฝันถือก็มี สำนักของอาจารย์ที่เขาก็มี หางบ่บ่ซื้อแต่น้ำเพิ่นไปซื้อตัวมันบ่ออกนะครับก็เลยบ่ได้นะครับก็หวังว่า เอฟ ซี ก็คงสิคือกันกับผมนะครับ ท่านใดสิบ่โชคดีนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับท่านที่โชคดีก็ดีใจนำนะครับ ครับสำหรับคลิปที่ผมทำไป หลายๆคลิปก็ปรากฏว่าสิเข้าอยู่ สิบสองคลิปนะครับเป็นคลิปของความฝันนะครับคลิปความฝันหรือว่าคลิป ของสำนักของอาจารย์หลายๆอาจารย์นะครับใกล้เคียงก็มีนะครับ ก็เข้าอยู่สิบสองคลิปนะครับ ดังที่ผมจะเล่าสู่ฟังนะครับ ครับคลิปแรกก็เป็นของอาจารย์ฉุยนะครับเพิ่นก็ ให้มางวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เลขบนมันก็วิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ ก็บอก ก็ บ่ถือไปไปถึงเลขเลขวิ่งเลขล่างนะครับ วิ่งล่างนี่เพิ่นก็วิ่ง สี่กับเจ็ดนะครับ เพิ่นก็เน้นเลขเลขสี่ก็ไปออกเลขเจ็ดนะครับเจ็ดแปดนะครับจับคู่ให้ก็บ่เข้านะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของอาจารย์คนโคราชนะครับเพิ่นให้มางวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ บนนะครับเพิ่นกระเด็นหกกับเก้านะครับ จับคู่ให้ก็บ่ถือนะครับเพิ่นกับ ไปเข้าเลขหกนะครับ สองหก นะครับข้างบนนะครับอันนี้เป็นของ อาจารย์คนโคราชนะครับ ครับต่อไปก็เป็นคลิปของลุงทรงนะครับงานมางวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็วิ่งบนล่างนะครับวิ่งแปด วิ่งศูนย์วิ่งเจ็ดวิ่งเก้านะครับ กลับมานำกันเลยนะครับ เจ็ดแปด นะครับ ล่างนะครับ เพิ่งกระถือ เลขวิ่งนะครับ มานำกันนะครับ จับคู่ให้เพิ่นก็บอกเขานะครับ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นจับให้ก็ มีหกเจ็ดแปดนะครับ ข้างบน ก็บอกเจ็ดแปดล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นของ ลุงทรงนะครับ ก็ เพิ่นก็ให้มาก ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของแม่วาดนะเรียกมีที่มานะครับ เพิ่นก็ให้มางวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่นก็เจ็ดแปดทางเดียวนะครับ เจ็ดแปดทางเดียวนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ มันก็เจ็ดแปด ข้างล่างเลยนะครับ ตรงๆนะครับของแม่วาดให้มาตัวเดียวนะครับเรียกมีที่มา ครับกันตา เอฟ ซี ท่านใดได้ ลงทุนนะครับคันธมักนะครับก็ที่โชคดีนะครับ ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ได้ซื้อบ่ได้โชคดีก็บ่เป็นหยังครับเอางวดใหม่นะครับ เพิ่นก็คงสิให้มาอีกนะครับ เจ็ดแปดตรงๆเลยนะครับหางเดียวนะครับของแม่วาดนะครับ ผู้ที่ขายของอยู่โศกหินขาวนะครับ ตลาดกลางดงนะครับ ครับเจ็ดแปดตัวเดียวของแม่วาดนะครับ ดีใจนำนะครับ ที่ เอฟ ซี ท่านใดได้ลงทุนนะครับ ครับต่อไปก็เป็นคลิปของ พอคนเพชรบูรณ์นะครับ หนึ่งปีรุดสองงวดเพิ่นมานะครับเพิ่นก็ให้มางวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็ ให้มานะครับ เลขวิ่งนะครับวิ่งล่างนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ วิ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขแปดนะครับกอดข้อกันมาเลยนะครับ เพิ่นก็จับคู่ให้ ห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งแปดนะครับ ล่างอย่างเดียวเพิ่นว่านะครับ ก็เข้าเจ็ดแปดตรงๆเลยนะครับ เพิ่นว่ากลับด้วยนะครับ นี่เป็นของอาจารย์ คนเพชรบูรณ์นะครับเจ็ดแปดนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ ลงทุนนะครับก็คงสิโชคดีก็ดีใจนำนะครับ นี่เป็นของ พ่อคนเพชรบูรณ์นะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของพ่อโจ้นะครับ งวดก้อนกับเขานะครับ สามหกศูนย์สามนะครับตรงๆนะครับ งวดเวียบกันหายมาแล้วงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่นก็เอามาเสียงนะครับเลข ห้าเจ็ดแปดนะครับฟันไปจับป่านะครับ เจ็ดแปด เขาเขาล่างตรงๆนะครับ เลขรถเพิ่นก็สี่แปดนะครับ ก็ว่าไปครับบนล่างนะครับ เขาเจ็ดแปดตรงๆนะครับ นี่เป็นของพ่อโจนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ลงทุนนะครับก็ คือที่โชคดีอยู่นะครับ ก็ดีใจนำนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดบ่ได้ลงทุนก็บ่เป็นหยังครับเอางวดใหม่นะครับ นี่เป็นของพ่อโจนะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของของแม่ใสนะครับ เพิ่นก็ให้มางวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เลขเพิ่นสิบห้าคู่นะครับ แต่ว่าตรงๆไม่ต้องกลับนะครับแต่ว่า ใน สิบห้าคู่นี่ก็มี เจ็ดแปดอยู่ด้วยนะครับตรงๆเลยนะครับ ข้างล่างนะครับ ครับตรงๆเพิ่นก็บอกซื้อบนล่างนะครับมันก็เข้าเจ็ดแปดแต่ว่าตัวเพิ่นเน้นไหนเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์มันก็บ่เข้าไปเข้าตัวเพิ่นเน้นนะครับเจ็ดแปดนะครับนี่ของแม่ใสนะครับ สิบห้า ชุดนะครับ ก็มีเขาอยู่ชุดชุดหนึ่งนะครับเขาล่างเจ็ดแปดนะครับ ก็ ถ่าย เอฟ ซี ท่านใดได้ลงทุนนะครับก็คงสิโชคดีอยู่นะครับก็ดีใจนำนะครับอันนี้เป็นของแม่ใสนะครับ สิบห้าชุดนะครับเขาเจ็ดแปดล่างนะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของแม่น้องนันดานะครับฝันว่ายาไตนะครับจำได้คักนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ อายุของยานะครับเพิ่นก็บอกว่า แปดเจ็ด นะครับ แต่ว่าไปเบิ้งในบัตรประชาชนเป็นเป็นหานะครับ ไปออกตัวกลับนะครับเจ็ดแปดข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นเจ็ดแปดนะครับที่ออกนะครับ อายุเป็นแปดเจ็ดนะครับถือตัวกลับนะครับข้างล่างนะครับพ่อสอเกิดกับพ่อเขานะครับ อันนี้เป็นของแม่ น้องนัดดานะครับ ฝันมายาตาย อายุแปดสิบเจ็ดนะครับแต่ไปออกเจ็ดแปดข้างล่างนะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของพ่อ ก้นเพชรบูรณ์นะครับของสุดท้ายนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับเลขหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วย นะครับก็ บ่เข้านะครับเพิ่นก็มาเข้าเลข เลขล่างนะครับเลขล่างสองตัวนะครับหนึ่งเจ็ด กับเจ็ดแปดนะครับเพิ่นก็เน้นหนึ่งเจ็ด แต่ว่าไปออกเจ็ดแปด ตัวกันนะครับตรงๆเลยนะครับอันนี้เป็นของ พอคนเพชรบูรณ์นะครับ เพิ่นขายมาหลายชุดบนล่าง นะครับก็ไปถือเลขล่างนะครับ เจ็ดแปดนะครับถือตัวกันนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ลงทุนนะครับเลขล่างก็มีสองตัวนะครับหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดออกเจ็ดแปด ตัวเน้นบ่บ่ออกไปออกตัวกันนะครับ เจ็ดแปดนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดลงทุนก็คือสี่โชคดีอยู่นะครับดีใจนำนะครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปของแม่ แม็กกี้นะครับ งวดเพิ่นให้มางวดที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็ให้ เลขสองตัว เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ บนล่างนะครับก็ออกเจ็ดแปด ล่างตรงๆเลยนะครับอันนี้ของแม่แม็กกี้ เพิ่นให้มาครั้งแรกเลยนะครับก็เขาเจ็ดแปดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดได้ลงทุนก็คือที่โชคดีนะครับดีใจนำนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนบ่ได้ลงทุนบ่โชคดีก็เป็นกำลังใจให้นะครับเอาเอางวดหลังนะครับอันนี้เป็นของแม่แม็กกี้นะครับ ครับคลิปต่อไปก็เป็นคลิปของแม่น้องนัดดานะครับญาติของเพิ่นนะครับตายแล้วทำบุญให้แล้วมาบอกเลขสองตัวหางเดียวนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ด เจ็ดแปดตรงๆเลยนะครับ บอกอยู่เล่านะครับ เจ็ดแปดนะครับ เพิ่งก็มาเพิ่มเลขศูนย์ในทั้งหน้าเจ็ดแปดนะครับก็ออกเจ็ดเจ็ดแปดล่างตรงๆเลยนะครับอันนี้ของแม่น้องนัดดานะครับญาติเพิ่น ตายทำบุญให้บอกนะ เจ็ดแปดนะครับ ก็ เอฟ ซี กันถ้าได้ซื้อได้ลงทุน ก็คงสิโชคดีนะครับก็ดีจะนำนะครับเจ็ดแปดตัวเดียวนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นได้ฟังได้ลงทุนก็คงสิโชคดีนะครับก็ดีจะนำนะครับ ผู้บ่ได้ลงทุนบ่โชคดีก็เป็นกำลังใจให้เอางวดหลังนะครับ อันนี้ก็เจ็ดแปดตรงๆเลยครับของแม่น้องนัดดานะครับ ครับคลิปสุดท้ายเป็นคลิปของ แม่น้อยคนหนองเฮงนะครับเพิ่นถือมาสามงวดซ้อนนะครับงวดที่สิบหกมีนาคมหก หกเจ็ดก็ไขมานะครับฝันเห็น คนตายนะครับ อายุก็ เจ็ดเก้านะครับ เก้าศูนย์กับเจ็ดเก้าคนสองคนตายนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ ร้อยเจ็ดแปดนะครับ ใกล้เคียงนะครับอันนี้เป็นคลิปของแม่น้อยนะครับ ฝันเห็นคนตายนะครับ ก็ฟังว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับอันนี้ใกล้เคียงนะครับเจ็ดเก้าแล้วออกเจ็ดแปดนะครับ ครับกับมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับที่ผมได้กล่าวสู่ฟังนะครับเพราะว่าของอาจารย์ ก็เขาหลายสำนักนะครับเรื่องของฝันกับเขาหลายความฝันคือกันนะครับรวมแล้วก็สิบสองคลิปนะครับที่เขาใกล้เคียงก็มีนะครับก็ ก็เป็นสิละครับก็สำนักของอาจารย์ได้หลุด ก็บ่เป็นหยังนะครับ ที่หลังก็คงสิ เขานะครับ ก็บ่เป็นหยังเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับผู้ที่ฝัน บ่ถือก็บ่เป็นหยังนะครับก็เอางวดใหม่นะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับ มีความประสงค์อยากจ่ายค่าน้ำชากาแฟของสำนักใดหรือความฝันใดก็กรุณาติดต่อกับนนทิยา พารวยนะครับ เพราะว่าเป็นลูกสาวนะครับเป็นคนหนุ่มกับคนสี จับใจให้ถึงทีได้ ง่ายได้นะครับตามความต้องการนะครับ ก็คงที่มีสำนีนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขออยู่ที่เพียงสำนีเพื่อวันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปก็โชคดีสวัสดีครับ